สั่งเฝ้าระวัง 11 จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ อาจจะมีน้ำสูงขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โดยเฉพาะบ้านเรือนหรือสถานที่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อาจจะมีระดับน้ำสูงขึ้นประมาณ 60-80 เซนติเมตรในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้ทุกหน่วยนะครับ เตรียมความพร้อมในการป้องกันและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ซึ่ง 11 จังหวัดที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านที่อยู่ริมน้ำก็ขอให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ 27 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ระดับน้ำมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นครับ